เป็ดพะโล้ โอ้น่ากินมาก ขาหมูขาอะไรนะ ไม้ละสิบบาทหมูย่างหมูไก่ไม้ละห้าบาท ไม้ละห้าบาทเอง คือเยอะมากเลยนะนี่ขนมจีบจีบไส้ทะลัก ปลาเผา ชุดร้อยห้าสิบบาทนะ ใหญ่มาก โอ้โหนั่นนะขนมจีนนะครับ มียำขนมจีนด้วยโอ้ขนมจีนมีกี่น้ำยาเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า แปดโอ้มีน้ำยาเยอะมากเลยนะ สวัสดีผู้ติดตามรับชมนะครับตาอุ๋ยกินกับเที่ยวนะครับวันนี้เรามาตลาดนัดเรือบินกันอีกรอบนะโอ้มาดูเด่นร้านเนี่ย เป็ดพะโล้ โอ้น่ากินมากขาหมูขาอะไรนะ ขาหมูก็เป็ดพะโล้นะโอ้ไส้เป็ดครับ อ่ามีข้าวแกง ปลาหมึกย่างไม้ละสิบบาท อ่ะเดินเดินชมบรรยากาศนะว่า มากี่ครั้งไม่เหมือนเดิมแน่นอน แล้วก็จะมี โอ้ผลไม้นะครับอินทผลัมกล่องละร้อยพุทราจีนหกสิบบาทนะครับ ขนม โอ้คนเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้มาตอนเย็นหน่อยนะ เปี๊ยะไส้แน่นโอ้ขนมเปี๊ยะทอดนะ โอ้มีหลายไส้หลายขนาดโอ้ปลาเผาครับ โอ้ปลาเผาร้อยร้อยยี่ อืม ไก่นะไก่ เป็ดไก่ทอดไก่อะไรนะครับทอดเกาหลีก็มีไก่ทอดอ่า ของเราปกติก็มีนะไก่ โอ้ทอดกันข้างหลังร้านนะ น่าขนมเปี๊ยะ จะเดินดูว่า ตอนนี้มาประมาณห้าโมงเย็นนะคนเยอะมาก โอ้เอ็นแก้วปลาหมึกนะครับปากปลาหมึก น่ากินนะ มายี่สิบบาทเลย โอ้ย่าง โอ้หมูย่าง ไม้ละสิบบาทหมูย่างเนื้อย่าง น่ากินนะ ข้าวผัดร้านเนี่ย ข้าวกะเพรายี่สิบบาท ปลาไหม ข้าวมันไก่กล่องยี่สิบบาทเลย เออน่ากินนะข้าวมันไก่ก็น่ากินนะ แมลงทอดนะครับ อ่า บาร์บีคิวหมูไก่ไม้ละห้าบาท ไม้ละห้าบาทเอง อ๋อ อ่าอันนี้เป็นต้มยำรวมมิตรนะครับห้าสิบบาท โอ้ไข่แน่นๆเลย โอ้ไข่ ฮะไข่แน่นๆเลยนะ โอ้ลูกชิ้นทอดโอ้ร้านนะ ชิ้นทอด ร้านปลาปลานึ่ง ปลานึ่งครับ อ้าวไก่ทอดไหม ไก่ทอดก็น่ากินนะโอ้ทอดกันใหม่ๆข้างหลังเลย โอ้โหร้านยำครับสี่ตัวสามร้อยบาทปูนะ เค้ก อืม ขนมปังนึ่งอ่ะ อืม ข้าวแกงนะครับที่ โอ้อาหาร หมูมีเยอะมากเลยนะนี่ขนมจีบจีบไส้ทะลัก ลูกละห้าบาท อ่าหอยทอด หอยทอด ขนมบ้าบินนะ หอยนะกินไหมหอยกินอีกเปล่า มาก็น่ากินนะหอยกินแต่หอยนะ อ่าผัดหมี่นะ ก๋วยจั๊บ นะลูกชิ้น โอเคครับ ชุดร้อยห้าสิบบาทนะ กะเพรา โอ้ แบบ ย่างให้ โอ้ ใส่ใหญ่มากเลยโอ้ ใหญ่มาก โอ้โห เป็นแบบแป้งย่างให้นะ ลูกชิ้นนะครับร้านนี้ร้านประจำกินเหรออ่าอ่า
ไม้ละสิบบาททุกไม้เลยค่ะพี่รับเป็นรายการไหนดีคะ
เอา สองไม้ปอก
รับเป็นรายการไหนดีคะ จิ้มเลยหรือว่าแยกจิ้มคะ แยกนะคะ
จะซื้อลูกชิ้นสักครู่ก่อนมาจะได้ต้องซื้อร้านเนี่ย ชิ้นร้อนๆนี่ น้ำจิ้มร้อนๆแล้วนะครับ ครับได้ลูกชิ้นแล้วเดินต่อโอ้ไก่ทอดนะ ข้าวเหนียวไก่ทอด อ่าข้าวเหนียวไก่ทอดคนใต้นะครับ น่ากินมาก <laughs> โอ้ขนมเบื้อง ขยันทำมากเลยนะเล็กๆนิดเดียวนะ โอ้ใส่ตู้ไว้ นี่เป็น อาหารพวกผักต้มน้ำพริกนะ
มันเหมือนกับแบบมัน
ต้มน้ำพริกโอ้มีหลายอย่างมากเลยนะ ปลาร้าปลาร้า อ่านี่เป็นร้าน ดองนะพวกแซลมอนดองพวกกุ้งดองนะครับ แซลมอนซาชิมิ นะ แค่ข้าวโพดเหรอเอาเปล่าครับ อ่าอยากกินอ่ะซื้อสักถุงก็ได้อะไรก็ได้ อ่าคาราเมลอ่ะ คาราเมลถุง ร้านข้าวโพด ป๊อปคอร์นอินดี้นะครับ ร้านลูกชิ้นไม้ละห้าบาทร้านนี้นะครับ เนี่ยของหวานด้วย ทอดมันปลากรายชิ้นละห้าบาท เป็นทรงแซ่บตีนไก่แซ่บเวอร์นะครับโอ้มีแกงหน่อไม้ใส่ไก่มีตีนไก่นะ ร้านนี้สี่และสี่ป่ะนะเปิดเพลงกันทุกร้านเลยตอนนี้ เอครับโอ้นี่เป็นหอยแมลงภู่ หนึ่งนะ หอยแมลงภู่หนึ่งอันนี้ขนมอะไรแพนเค้กการ์ตูน โอ้ทำเป็นหลัง อืมโคตรอบเนย นี่ นี่ถ้าลูกสาวมาชอบกินเลยนะ <laughs> อ่ะ ชอบกินมากเลย อ่ะแล้วเดินไปฝั่งนู้นกันต่อ ฝั่งนี้จะเป็นร้านขายพวกมือถืออะไรพวกนี้เสื้อผ้านะ เออนั่นร้านขนมจีนนะครับ มียำขนมจีนด้วยโอ้ขนมจีนมีกี่น้ำยาเลย หนึ่งสองสามสี่ห้า แปดโอ้มีน้ำยาเยอะมากเลยนะ อ่าหอมหอมหอมอ๋อมีบุฟเฟ่ผัก ยาวไปด้วย อืมตัวนี้เป็นสลัด อาหารเพื่อสุขภาพนะ มาทำตรงนี้เลยแล้วก็ขายหน้าร้าน ลูกละห้าบาทเลยขนมครกญี่ปุ่น อ่าชูชิชูชิ นี่เป็นชูชิ อืมปลาหมึกย่าง หมึกย่างเกมซีฟู้ดนะ บาร์บีคิวไก่ไม้ละห้าบาท โอ้ น่ากินมากเลยครับ ผลไม้และปลาหวานนะครับ เป็นร้านส้มตำ ร้านขนม อ่ะโอเคครับก็ ตลาด ก็ วันนั้นเรามาแบบ ยังเพิ่งจะตั้งร้านเนาะวันนี้ตั้งร้านนานแล้ว โอเคครับก็ตลาดก็มีอะไรให้เลือกหลากหลายนะ โอเค วันนี้เดี๋ยว อ่าน้าอุ๋ยขอตัวลาก่อนแล้วกันนะครับก็ ถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับน้าอุ๋ยกินกระเที่ยวนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ